อ่าครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้เจอกันคลิปหนึ่งเนาะครับผมกะ ว่างครับ มื้อนี้ไปประชุมประจำเดือนกลับมาแล้วกะ มีความคิดนะครับ เฮ็ดสีหมวกกันน็อกพี่น้อง ทำสีหมวกกันน็อกให้เป็นสีเดียวกับรถนะครับ คือสีเทาด้านนะครับ ให้มันเข้ากับรถเวสป้านะฮะ กะสีที่ใส่มื้อนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสีที่เอาไว้สำหรับซ่อมสีเวสป้านะครับ สีเทานะครับ กระป๋องหนึ่งสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง กะผมซื้อแม่ซ่อมรถเวสป้านะครับ กระดองมันบุบ ขาตั้งมันบดีขาตั้งมันลมนะครับ พอดีมีหมวกกันน็อกเก่าๆอยู่ใบหนึ่งครับผม ก็เลยเอามาให้ให้มันเป็นสีเดียวกับรถครับ กะ เขาทาอยู่ได้พี่น้อง <laughs> สีงามอยู่ แต่ฝีมือก็คือสีบอทอมืออาชีพนะครับ ทำเล่นๆหัวๆเนาะ ครับเฮ็ดเล่น ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ นะครับปล่อยทิ้งซื้อแล้วหนูเจาะจะได้ครับผม ก็เอามาใส่ให้เป็นสีเดียวกับรถซะนะครับ ตั้งหน้านี้ ตัวนี้บ่ได้แกะออกได้พี่น้องติดกล้องโกโปร <laughs> นะครับ เออ ก็พ่นเหรียญพ่นหัวไปนะครับ ตัวสติกเกอร์บ่ได้ลอกออกพี่น้องเอ้ยมันพองหน่อยนึง แกะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเราค่อยหาสติกเกอร์อย่างอื่นมาแปะกันเลยนะครับเนาะ ขอให้มันเป็นสีเดียวกับรถก็พอ นะครับ ครับผม ดูคร่าวๆ ครับ ก็โอเคครับเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปมันสียาวเอาสั้นๆก้มๆนี่แหละ โอเคครับผมขอบคุณติดตามครับสวัสดีครับ